สวัสดี ชาว Skibidi toilet ทั้งหลาย วันนี้พี่มีช่วงรายการใหม่ฮันแน่ สงสัยที่ว่าทำไมพี่ถึงเปิดคลิปมาแบบนี้ พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะ พี่เคยนั่งคิดว่าตัวพี่นั้นทำคลิปมานั้นเคยมีสาระบ้างหรือเปล่า ช่วงใหม่ของช่องเราแล้วรอบนี้เคยเชื่อว่าช่วงรีวิวแบบมีสาระตืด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 เป็นไง ใส่เอฟเฟกต์เอง ก็จะเป็นการรีวิวที่ค่อนข้างเน้นสาระนะครับผมนะ ก็คลิปนี้พี่จะมารีวิว map แบบหนึ่งนะครับผมนะ ที่เป็น map แนว Tower Defense แต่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 มันไม่เหมือน Tower Defense ทั่วไปนะครับผมนะ ถ้ามันเป็น Tower Defense ทั่วๆไปนั้น มันก็คงจะปกติ หรืออาจจะไม่มีสาระ แต่รอบนี้ต้องบอกเลยว่า Tower Defense นี้ไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน น้องๆเคยเล่น Tower Defense มาหลาย map นะผมยกตัวอย่างเช่นแมพ ที ที ดี อันนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบแต่อย่างใดนะครับผมนะ ก็จะเป็นการเลือกตัวมาวางตามจุดต่างๆ ก็คือการจัดตัวไปวางแต่ map นี้ไม่ใช่แบบนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่า map นั้นจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนจะไป พี่ขอเข้าสู่โฆษณาแป๊บหนึ่งดูนะ ดูกันให้จบนะ ไปโฆษณามา น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาแสนถูก หรือกำลังหาร้านเติม Robux ราคาสุดคุ้ม ต้องที่นี่เลย ร้านลิงกัง บริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมาย และไม่เพียงเท่านั้นยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits หกหมัดสุดโหด หรือยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลย ร้านริงกัง ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ มาครับหลังจากที่เราเข้าสู่โฆษณาไปแล้ว แต่ขอนิดนึงนะ ขออีกนิดนึง ตอนนี้ร้านลิงกังนะผมมีระบบรับเติม Robux แล้วนะครับผมนะ ใครที่สนใจเติม Robux เกรด ห้า นะครับ คุ้มกว่า ไปเลยครับผมไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ จะมีทางด้านของกลุ่มอยู่นะครับผมนะ เข้ากลุ่มนี้ไปเลย บอกเลยว่าเติมกับลิงกังคุ้มกว่าแน่นอน โอเคครับผมมาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับผมนะ แมปนี้นะครับผมนะ เป็นแมปที่ชื่อว่า Loop Toilet Tower Defense นะครับโอเคครับผมมาถึงระบบกาชาปองของเกมนี้นะครับผมนะ ระบบกาชาปองของเกมนี้ก็แอบคล้ายเจ้าตัวของ Pet Simulator นิดนึงนะครับผมนะ มีการเปิดไข่แบบ auto ด้วยนะ แล้วก็เปิดแบบเปิดเองนะครับผมนะ จริงๆ rate ของเกมนี้ค่อนข้างจะแปลกๆนิดนึงนะครับผมนะ ส่วนตัวพี่นะก็คือยังไงเดีย rate ที่พี่เปิดมานั้น Legendary ออกค่อนข้างง่ายๆนะผมนะ ใช้คำว่าง่ายเลยนะทุกคน ก็คือมันจะออกเยอะนะครับผมนะ แล้วก็ Epic นี่ก็ออกออกเยอะมากๆนะ ส่วน Mythic นี่ก็ก็ตามสภาพนะผมนะ ออกยากนิดนึงนะผม แต่ระบบกาชาก็เป็นการเปิดเพลินๆเนาะสำหรับใครที่ดองมาเยอะๆนะผมนะครับ เปิดเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็สามารถเปิดได้นะผมนะ แล้วมันก็จะมีทางด้านของพวก เอ่อ multi เนาะเปิดเยอะๆเราก็ต้องมาเสีย Robux ในการเปิดนะครับ ส่วนตัวพี่ก็ไม่อยากจะเสียอยู่แล้วนะผมเราก็เปิดเรื่อยๆไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นระบบของการเปิดกาชาปองเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพการเปิดกาชาปองเนาะจะมีตัวขึ้นมาครับผมไงโคตรเฟี้ยวโคตรเอานะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูระบบการเล่นกันดีกว่าพี่บอกเลยว่าระบบการเล่นแม่งโคตรเฟี้ยวไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนครับผมส่วนแรกนะครับผมเป็นระดับความยากนะครับผมซึ่งมีเยอะมากๆนะครับผมนะมีถึง หก ระดับนะครับผมเจ็ดระดับเลยนะผมนะแต่ถ้าไม่นับ เอ็น เอส นะผมคือระดับไม่จำกัดก็คงจะมีหกระดับนะผมนะคือมีให้เยอะมากๆเลยนะผมนะส่วนตัวก็แนะนำให้เล่นระดับง่ายๆก่อนนะครับตอนแรกเพราะว่ามันค่อนข้างจะงงนิดนึงนะครับผมนะส่วนตัวพี่เคยลองเล่น normal ไปแล้วไม่รอดนะครับผมนะก็เลยมาเล่น easy ถึงผ่านนะครับผมนะมาถึงระบบการเล่นนะครับผมนะน้องๆจะเห็นว่ามันมีตัวให้เลือกสามตัวนะครับผมนะแล้วก็จะมีเจ้าตัวหลอดสายฟ้าพลังงานข้างล่างนะครับผมนะกับจำนวนเงินนะครับผมนะระบบการเล่นเกมนี้นะถ้าใครเข้ามาแล้วแรกทุกคนอาจจะคิดว่าตัวที่เราเซตมานั้นเราจะสามารถวางได้เลยไม่ใช่ครับ เราจะต้องทำการกด refresh ข้างๆนะครับผมนะเพื่อหาตัวและเห็นเงินไหมครับ เงินนั้นเราจะ refresh ใช้ทีละยี่สิบนะครับผมเพื่อ refresh และหาตัวที่ดีที่สุดนะครับผมนะเพื่อเอามาวางนะครับผมนะมันเป็นการเหมือนการเปิดการ์ดนะทุกคนเปิดการ์ดแล้วเอามาวางนะครับผมอันนี้คือพี่ reset หาตัวระดับสีม่วงนะครับผมเนี่ยเราก็เอามาวางนะครับผมนี่นะผมนะแล้วมันก็จะหายไปทุกคนเราก็ต้องมา refresh หาใหม่นะครับผมนะส่วนวิธีการอัพขั้นตัวละครที่เราลงไปแล้วนั้นนะครับเราต้อง เอาตัว ที่ซ้ำกันนะผมนะ refresh ได้ในการ์ดนั้นนะผมนะมาเพื่อ อัพตัวละครตัวนั้นนะครับผมนะเนี่ยพี่ก็จะ refresh หาตัวนะครับผมเนี่ยอย่างเนี่ยพี่ได้ซ้ำเลยเห็นไหมสองตัวนะผมนะคือตัวสีม่วงที่พี่ลงไปนะมันจะมีลูกศรขึ้นอยู่นะครับผมนะเราก็จะสามารถอัพได้นะซึ่งตอนนี้ในคลิปนะครับผมพี่เงินหมดแล้วนะผมนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมนะการแพ้ของเกมนี้ ไม่ใช่เป็นตัวที่ เข้าฐานเราจนพลังเราหมดนะครับผมน้องๆทุกคนจะเห็นนะผมนะตัวเลขข้างบนนะที่เป็นรูปส้วมขวามือบนข้างๆตัว wave นะครับผมนะถ้าเกิดว่ามีพวก toilet นะครับผมนะเกินห้าสิบตัวขึ้นไปมันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับผม มันจะมีเวลาการนับถอยหลัง ถ้าเกิดว่าเกินห้าสิบตัวแล้วเรายังเคลียร์ไม่ได้ให้มันเหลือน้อยกว่าห้าสิบตัวหมดเวลาเราจะแพ้ในทันทีครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะตัวระดับ Legendary ต่างๆนะผมที่เราจะสามารถเอาลงมาได้นั้น พี่บอกเลยนะครับว่าเราต้องผ่าน wave ที่สิบเป็นต้นไปก่อนนะครับผมนะ Unlock after สิบ wave นะครับผมนะเราถึงจะสามารถ มีโอกาสนะครับผมมาสุ่มได้ตัวระดับ Legendary เพื่อมาวางไม่งั้นเราจะสุ่มไม่ได้และเงินสุ่มก็จะใช้มากขึ้นด้วยครับซึ่งพี่บอกเลยว่าระบบเนี้ยค่อนข้างจะแปลกใหม่นะทุกคนสำหรับการเล่น Tower Defense เนาะที่ผ่านมานะผมนะอันนี้ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะเพราะว่าเกมแต่ละเกมนั้นก็จะมีความสนุกในแบบของตัวเองนะครับผมซึ่งเกมเนี้ยทำออกมาได้แปลกใหม่มากสำหรับพี่และส่วนตัวพี่นั้นตอนเล่นคลิปเนี้ย พี่ก็เคยเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว้าวกับระบบแมปนี้มากนะครับผมนะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะ คลิปนี้คือสาระแบบเน้นๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นแมปแมปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์แมปนะครับผมไว้ใต้คลิปเลยนะครับ น้องๆทุกคนสามารถตามไปเล่นกันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ว่าอยากให้ทำอีกนะครับผมนะ พี่สัญญาว่าพี่จะทำออกมาแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับ และถ้าใครอยากให้พี่เล่นแมปอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับ สำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวมาเปิดกาชาปิดท้ายมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะ สวัสดีครับ ไปกันแล้วเด้อ ไว้เจอกัน พี่คือบิยอนโนหนึ่ง เฮ้ย ตัวยังโหด